ที่ท่านทั้งหลาย
วัดดอนใหญ่ อำเภอลำลูกกา
ต่อไปแผ่นบุญนะครับ ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน ทำบุญร่วมบาตร ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้มาทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน เก็บธรรมะร่วมสร้างกุศลร่วมกัน ผูกพันความเป็นญาติทางศาสนา นี่คณะกรรมการเป็นศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ท่านก็ได้ทำหน้าที่ร่วมมือร่วมใจ เพื่อให้งานที่ใหญ่ 5 วัน 5 คืนนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็เพราะท่านทั้งหลายให้ความเคารพศรัทธาในบวรพุทธศาสนา รวยทอง 3 เดือนก็ให้ได้เป็นเศรษฐี 3 ปีก็ได้เป็นแก่ร้าน เถ้าแก่ร้านทอง เป็นเจ้าของร้านเพชร ให้มีเรือยนต์ ให้มีรถยนต์ ขนเงินไปฝากธนาคาร มาทำบุญไรท่านทั้งหลายก็ให้ได้บุญมาก มาสร้างกุศลบากให้ได้กุศลแรง ท่านทั้งหลายมีโอกาสได้แต่งบุญต่อ ท่านทั้งหลายมีโอกาสได้ก่อบุญเพิ่ม ท่านทั้งหลายได้เสริมบารมีใหม่ก็เป็นบุญ เข้ามาทำไม เข้ามาเจิมเพื่อให้เกิดสิริ เกิดให้เป็นมงคลบนใบหน้าของเรา หน้าเรามี